สวัสดีค่ะทุกคนยังคงอยู่กันที่ครีมบำรุงนะคะ กันอย่างต่อเนื่องเลย วันนี้แอมก็จะมารีวิวครีมบำรุงที่เขาเคลมว่าเป็น best seller เป็นขายดีอันดับหนึ่งของประเทศฝรั่งเศสเลยนะคะ นั่นก็คือยี่ห้อ Caudalie นั่นเองนะคะ ก็ยี่ห้อนี้นะคะเป็นแบรนด์ของฝรั่งเศสที่มีจุดเด่นที่เขาจะสกัดผลิตภัณฑ์มาจากองุ่นนะคะ ก็ผลิตภัณฑ์ของเขาเนี่ยจะนี่เลยค่ะ เขาก็จะมีสัญลักษณ์องุ่นแบบนี้เลยนะคะ ก็คือยี่ห้อนี้แอมรู้จักตอนที่แอมไปทำงานอยู่ที่บอกโดแล้วก็เดินผ่านป้ายโฆษณาทุกวันเลย ป้ายโฆษณาใหญ่มากเขาเขียนว่าเป็น best seller อันดับหนึ่งของฝรั่งเศสเลยเป็นครีมแคชเมียร์นะคะ ตอนที่แอมเห็นว่าเป็นครีมแคชเมียร์เป็นเออเขาเคลมว่าอันดับหนึ่งเนี่ยเราก็อยากใช้แล้ว แต่พอดีว่าไอ้ครีมแคชเมียร์เนี่ยเป็น day cream สิ่งที่แอมต้องการก็คือ night cream นะคะ เพราะ night cream เนี่ยเราสามารถใช้ทั้ง day แล้วก็ night ได้นะคะ ก็เลยได้ตัวนี้มาค่ะเป็น Resveratrol Lift นะคะ Crème Tisane de nuit นะคะ เป็น Firming Night Cream นั่นเอง ตัวนี้เขาทำมาจาก Resveratrol Resveratrol คืออะไร Resveratrol ก็คือสารสกัดที่ได้มาจากองุ่น ได้มาจากเปลือกองุ่น เนื้อองุ่น ไวน์แดงนะคะ สารตัวนี้ก็จะมีอยู่ในเอ่อพวกถั่วเปลือกแข็ง เบอร์รี่ต่างๆ อะไรประมาณนี้ ซึ่งยี่ห้อนี้เขาก็จะเน้นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับองุ่นอยู่แล้ว แล้วนอกจากนั้นผลิตภัณฑ์อื่นๆของเขาก็ยังเป็นพวกเออสารสกัดน้ำมันนะคะจาก Argan Oil แล้วก็ Grape Seed Oil แล้วก็เออพืชพันธุ์ต่างๆนะคะ เขาบอกว่าเป็นผลิตภัณฑ์ธรรมชาติ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยเเขาจะมี hyaluronic acid นะคะ แล้วก็เป็นเอ่อ vegan collagen นะคะ ก็ตัวนี้ก็เขาจะช่วยในเรื่องของ firming ลบเลือนริ้วรอย แล้วก็ทำให้ผิวกระจ่างใสนะคะ เมื่อก่อน packaging เป็นแบบนี้ใช่ไหม แล้วตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็น packaging แบบนี้ แต่ว่าตัวเนื้อครีมก็เปลี่ยนไปด้วยนะคะ ซึ่งก็เป็นอะไรที่เออจะบอกว่าชอบแบบเดิมมากกว่า ตัวนี้เนี่ยเมื่อก่อนครีมเขาจะเกลี่ยง่ายเป็นเนื้อเบากว่านี้ อันเนี้ยจะออกเป็นเนื้อหนักๆขึ้นมาหน่อย เกือบจะเป็นเกือบหนักเกือบจะเป็น balm อยู่แล้ว จะต้อง warm ก่อนที่แอมจะใช้นะคะ แต่ถ้าเป็นรุ่นเก่ารุ่นเก่าที่เป็น packaging เนี้ยเออคือจะเป็นเนื้อที่บางกว่า เกลี่ยง่ายกว่า ก็คือรวมๆแล้วแอมชอบแบบเก่ามากกว่านะคะ อันเนี้ยคือเกลี่ยง่าย ซึมซาบไว อันเนี้ยมีความหนืดแล้วก็เหนียวแล้วก็เกลี่ยยากกว่าเดิมนะคะ แล้วก็ซึมยากกว่าเดิมด้วยค่ะ แอมรู้สึกว่าอาจจะไม่ค่อยชอบรุ่นใหม่เท่าไหร่ แต่ประสิทธิภาพในการเออ firming ใบหน้าแล้วก็เออทำลบเลือนริ้วรอย ให้ความกระจ่างใส แล้วก็ให้ผิวเรียบเนียนผ่อนคลายก็ยังดีเหมือนเดิมนะคะ ก็ยังใช้ได้ เหมือนเดิมเลยนะคะ เพียงแต่ว่าไม่ชอบ texture ของเขาเวลาทาลงไปเท่านั้นเองนะคะ ความพิเศษของผลิตภัณฑ์ตัวนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือบรรจุภัณฑ์เนี่ยเขาทำมาจากเอ่อบรรจุภัณฑ์ที่รีไซเคิลนะคะ ก็จะดีต่อโลกนี้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่ามีกลิ่นอ่อนๆ สมุนไพรนะคะ เป็นพวกเอ่อกลิ่นคาโมไมล์กลิ่นลาเวนเดอร์ ใบส้ม กลิ่นชาม แล้วก็กลิ่นเอ่อพวกใบสะระแหน่อะไรพวกนี้นะคะ ก็เป็นกลิ่นหอมอ่อนๆที่ไม่ฉุนมากอะไรแบบนี้ ก็ใครอยากลองใช้ก็ ลองใช้ดูนะคะ ราราคาอยู่ที่ สี่สิบ ยูโรนะคะ เออขนาด ห้าสิบ มิลลิลิตร ก็เป็นราคาที่ไม่สูงจนเกินไปนะคะ แล้วเนื้อครีมก็เข้มข้นไม่ต้องใช้เยอะแต่ แอมไม่ชอบความที่ว่าเขาเปลี่ยน เนื้อครีม เปลี่ยน packaging เปลี่ยน อะไรแบบนี้ แล้วมันทำให้ครีมเกลี่ยยากขึ้น ซึมยากขึ้นนะคะ แล้วก็มีเนื้อที่หนักมากขึ้น แอมชอบแบบเก่ามากกว่าแบบเก่าจะเนียน รื่นไปเลยอะไรแบบนี้ แต่ประสิทธิภาพในการ firming ในการฟื้นฟูผิว ในการทำให้ผิวเรียบเนียน แล้วก็เออชะลอวัยลดเลือนริ้วรอยก็ยังดีเหมือนเดิมนะคะ ก็ไปลองใช้ดูนะคะ ไหนๆเขาก็เคลมว่าเป็น best seller ของประเทศฝรั่งเศสแล้ว เป็นอันดับหนึ่งของฝรั่งเศสแล้วจะไปลองใช้ที่เป็น day cream หรือว่าใช้ night cream ตัวนี้ก็ได้นะคะ ก็วันนี้แอมก็มาแนะนำแค่นี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนให้ลองใช้ครีมตัวนี้ดูนะคะ แล้วก็มาเจอกันคลิปหน้าว่าจะเป็นครีมอะไร ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ